นี่คือข้าวกล่องมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบ บาทไทยค่ะ 哎，不好意思，这边这边，请问你有什么便当？
就是牛肉带鱼虾球的，对，
多少钱？
八十八的那个是
八十八块。
这个多少钱？
八十八的。
八十八。แทงทะแทงแทงแทง
บนรถไฟข้าวกล่อง
ข้าวกล่อง ราคาเท่าไหร่
แปดสิบแปดหยวน คือ สี่ร้อยสี่สิบบาท นี่คืออะไรวะ มีทางอะซุปค่ะ แต่ซุปนี่ไม่ได้มีน้ำนะ ต้องเดินไปเติมเองคือเป็นซุปแบบ เติมน้ำร้อนอะปลอมมากเลยอะไรยี่สิบอะประมาณนั้นอะแล้วก็มีข้าวเปล่าอันนี้ก็คือ สองร้อย บาท <laughs> เป็นข้าวนำเข้ามาจากประเทศไทยแน่ๆเลย ดูแพ็กเกจจิ้งน่ารักน่าชัง สี่ร้อยสี่สิบ บาทไทยอ่ะ โอ้โหนึกว่าเขาบุฟเฟ่ต์มาดูปลาทอดนี้ อันนี้คือปลา สองพัน ปีนะคะ ดูปลา
รสชาติเป็นยังไง
ให้ปลาอร่อยอ่ะ แบบเค็มๆเค็มเหมือนมันไปชุบแป้งทีนึงแล้วมาชุบน้ำอีกทีอ่ะ เหมือนอะไรเหมือนคัตสึโทจิเลย <laughs> แล้วก็มีเทมปุระเหี่ยวด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเทมปุระพันปีนะคะ เหี่ยวมาก ไม่รู้ไปเกิดใหม่เป็นอะไรไปกี่ชาติแล้วเนี่ย อืม อร่อยดีแต่ว่าขอให้พริกพก ให้ให้พกน้ำพริกปลาย่างมาเองอย่างเงี้ย น้ำพริกนรกมาจิ้มเพิ่มนะจะอร่อยมากเลย แล้วก็มีเนื้อวัว
อันนี้คืออะไร
เนื้อเนื้อตุ๋นน่ะ อร่อยดี เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยบ้านเราอ่ะ ที่มันแบบเค็มๆมีรสหน่อยนิดนึง แต่ว่าเสียดายไม่มีพริกอะจืดไปนิด ข้าวอร่อยนะ ข้าวเม็ดสั้นๆ เหมือนข้าวญี่ปุ่นนะ
ไม่ใช่มาจากไทย
ไม่ได้มาจากไทยแพง
มาจากญี่ปุ่น
ให้เลยแพงกว่า อันนี้ผักดอง เค็มมากเหม็นนะว่ามันคือหน่อไม้อะโคตรเค็ม เค็มมาก
รู้สึกคุ้มไหม
รู้สึกคุ้มไหมอืมรู้สึกคุ้มมากๆเลยค่ะ
หรอ
จะคุ้มได้ยังไงล่ะสี่ร้อยสี่สิบนะมากินของเหี่ยวแบบเนี้ยกินได้ตั้งหลายมื้อไหมแต่ก็รสชาติดีกว่าที่คิดเยอะอะนึกว่าจะไม่อร่อยอะนี่ก็คืออาหารบนรถไฟจีนนะคะราคาสี่ร้อยสี่สิบบาทไทยค่ะจะเจอกินไหมอ่ะ
ไม่กินเนื้อสัตว์ไปไกลๆไปไกลๆไม่กินไม่กินไม่กิน
Anyone that failed to purchase tickets as they